มุงชีฮุง
โอ้โห
65 โทนี่เพอร์ซี่
ครับผมโอ้ย
91 สตีฟโรเบิร์ต
อุ้ย
แล้วก็
อุ้ย
63 ลูทิลยีมอก
อุ้ยอ่านชื่อสั่นเลยครับภาพตัดมาอย่างนี้
64โอ้โหผมไม่ได้ดูแล้วทำไมผมพลาด
แหมมันแน่นมากเลยมันแน่นมากเลยอ่ะ NG
อ่ะ ไวมิงเลมอนโอเค
เอา โอเค
อาริสลาชนเจริญ
เอาเจ้าปุ๋ยเจ้าปุ๋ยมิกุกาลาด
ชันฮุงฟุง บอยยัง พีชระโล
โอ
ลิลลิ้ตา
แล้ววิลลี่
วรากร
โอเค
มิสเตอร์ลีโฮชิ
ครับผม
กิจที่25เป็น55ธนากิจพานิตกูล
ครับผม
26มินาพิโย
เฮ้
27วิตาลี
เฮ้ เฮ้
28วองไลคัน
เฮ้
29บรรพตศรีไวย
เฮ้ฮัลโหล เฮ้
30บิล
แหมมันตัดมาตอนกำลังอ่านชื่อแป๊บหนึ่งนะกาน่าฮัลโหล
โอเค
ฮัลโหลกาน่า
โอเค
Welcome to Thailand กาน่า ที่บ้านมียุงไหมที่บ้านมียุงไหม ที่บ้านมีไหมอ๋อมียุงนะอ๋อโอเคกาน่ามาแข่งรถด้วยนะ
คุณโจยี่ครับผม
ขอบคุณครับเป็น โจอี้กาน่านั่นเองครับ
วัยรุ่นหนองจอก
วัยรุ่นหนองจอกทำธุรกิจอยู่เนาะมากับพี่เอ็กเนาะมาเชียร์พี่เอ็กเนาะ
ครับผม
อ้าว108ฮะ
ยังไม่ทันแข่งเลยแอนซันซูครับผม
แป๊บหนึ่งถอยรถแป๊บหนึ่ง
นิดนึงนิดนึง
รู้สึกว่ามีคุณอาร์ตลงด้วยหรือเปล่า มีชื่อไหมมีชื่อใครบ้างไหม
เอกชัย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะชัยมงคลช้างน้อย
ไม่ใช่พี่อาร์ตต้องรณชัย อ๋อแต่เป็นทีมเขาไงเป็นทีมเขา มีทีมเขาลงด้วยเขามี3คนขับโอ้โห โอเคตามนั้นนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเลยนะ ดารานักแสดงมาวันนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปรมะน็อตเลด
คุณโตโต้
นะครับ คุณโตโต้ นะครับและดารานักแสดง
เมื่อกี้ขึ้นมานั่ง
คุณเก่งเซอร์วิส
โอ้โหคุณเก่งเซอร์เพียนี่
นะฮะ
สายคำคม
สายคำคมครับเชือดเฉือนเนี่ย เสร็จแล้วก็ปอยใช่ใช่คุณสรวุฒิพูดถูกเสร็จแล้วก็ปอย เดี๋ยวผมต้องถามคุณโจอี้หน่อย โอเค โหรถเยอะอะ
RCT Academy ครับผม
ต้องบอกว่าเลยรุ่นนี้เขามี Ready ด้วยนะ มี Ready อยู่ใน นี้
Class Lady เหรอ
ใช่คลาส Ready โดยเฉพาะเลย
อ๋อเนี่ยมีอาริสราชนเจริญ
ถูกต้องมีเจ้าปุ๋ยมีเคียวโกะ
เคโกะ ลิลิตา
มีลิลิตาใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวดูเหมือนจะมีบิวด้วยอีกคนหรือเปล่า
ใช่ไหม เจ้า
เจ้าบิว
นั่นแหละประมาณนี้
อันนี้ก็แฟนพี่เบนซ์
เอาเหรอ
เบนซ์ในนี้นะ สิทัศน์
อ๋อ พูดออกอากาศเลยเหรอ
เขารู้กันเขารู้กัน
มีเอปานินด้วยยังบวม
ตรงไหนครับเอกชัย อุ้มเสง
บีโอจับไปเลยเอปานินบางบวม
โอเค
สู้ๆครับมาดูกันดีกว่าครับ คุณอาทู555
เอาผมสัญญาณไฟแดงดับเปิดเกมการแข่งขันไตรภพ เกิดช่องนะครับผมในคลาสของทวีแคม
โอ้โหข้างหน้าออกไปแล้วครับข้างหลังยังมาไม่ถึงเลยครับยังเข้าไม่ถึงโค้งทางตรงเลยโอ้โหรถมันเยอะเหลือเกิน
โอ้ ใครกันบ้างครับเนี่ยเหมือนเคียนูมา
มาฮะนี่ฮะ
เคียนูอันดับที่2ครับผม
แน่นอนครับไตรภพเป็นระดับหนึ่งครับไตรภพหนีไป รถมันเยอะโอ้โห
โอ้โหแน่นครับผมเรียงแถวหน้ากระดานแหวกได้แหวกครับผมใครแรงแหวกก่อนเลย
ตรงนี้ เป็น โอ้โหดูครับเป็น AEC ฮะ AEC โอ้โหเพื่อนเราครับฮ่องกงนะมาเลเซียโอ้โหอยู่ตรงนี้ฮะ
โอ้โห
แหวกกันมาครับคุยกันภาษาอะไรกันคุยกันดีๆนะฮะ
แซงกันอย่างนั้น้
โอ หนีห่าวหนีห่าวหนีไปกันหนีห่าวฮะโอ้โห
เอาครับผมรอไล่เรียงกันสักครู่ลงจากร้อยอาร์มา
โอ้ ยร้อยอาเข้าอย่างนั้นไม่ได้โอ้โห5-6 คันเข้าร้อยอาคุณพระช่วยหัวใจจะวาย อะไรครับเนี่ย
เป็นด้านของแคสโต้ครับเมื่อกี้แซงมาได้ดี
โอ้ โหคุณผู้ชม เยอะอะไรเอ้ยเบรกมันท่วมมันล้อล็อกเอ้ยก็โอ้โห
โอ้โห มันแซงกันอย่างนั้นน่ะ
โอ้เสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยเบรกแล้วก็ปล่อยครับโอ้
โอ้
อ้าวเจ้าปุ๋ยอยู่ตรงนี้อ่ะหมายเลข59มาตรงนี้ฮะ
59โอ้โหเป็นทางด้านของใครเนี่ย
เอาดูไม่ทันแล้ว
ชื่อมันเยอะขออภัยจริงครับผม 61
อ๋อ61 61 61โอ้ดูไม่ทันนะ
61บอยยังบอยยัง
อ๋อบอยยางบอยยางโอเค
บอยยังบางยอย
โอเค
โอเค
นี่114 114 114อลิสลาอลิสลามิกุกาลาดมิกุกาลาด
อะไร ต้องอย่างงี้ครับผมตัวแทนหมู่บ้าน
มานี่เป็นนักแข่งหญิงเป็นนักแข่งหญิง
lady และ lady
62นี่62 62ไทยมิตาลูมิตาลูทิว โอเคผมดูทันเนี่ย
ลูทิวยีมากโอเค
ลูทิวลูทิว ลูทิวมาแล้วลูทิว มาเจอกับหมายเลข55ครับเป็นของ เพชรราเหรอ
พิ
พิชรารู
เพชรฉลาด
นั่นแหละ
สักอย่างครับ
สักอย่างครับแหมเขียนภาษาอังกฤษด้วย
แต่นามสกุลโล
เอามาครับดูผู้นำครับไตรภพเกิดช่องหนีไปฮะ นี่ครับเกิดนี่ครับ เรียกว่ามาซ้อมรถด้วยมาร่วมสนุกด้วยฮะคุณบอยบอกไว้แล้วฮะ มาครับนำอย่างยาวครับต่อมาครับมาตรงนี้ครับภาพตัดมาหมายเลข51ครับแอนตันนะ
แอนตัน
แอนตันแล้วโอ้โหตอนนี้ก็ไปเลข120ครับ คีนู
เคียนูซุสมา
โอ้โหคีนูอยู่ขับแบบนี้เลยนี่
ดูครับ Civic FD ครับผม
จากแรปปิดการาดครับมาครั้งแรกครับ
<laughs> กองเชียร์บอกพากไม่ทันเสียงดังไว้ก่อนนะพี่
ถูกต้องถูกต้องมุ้ยแกรู้ตี มุ้ยเลดี้เขามีเปิดนะมุ้ย
ต้องมาแล้ว
มาแล้วนะ SPC อ่ะมาได้แล้วจะวิ่งแต่ช้างอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมาวิ่งพีระด้วย เออาจะช้างอย่างเดียวเลยแก๊งเนี้ย ต่อไปครับหมายเลข76ครับ เคียวโกะนั่นเองครับนี่ก็เลดี้
เคโกวองวันนี้มาใน body ของรถ CRZ
CRZ นะสีฟ้าสวยใส
ตอนนี้นี่ Perfect 10 นี่ สีสว่างจ้ากันเลย
เยอะไปหมดเลยเป็นลูกกวาดเลย นะหมายเลข57ไปแล้วครับแซงขึ้นมาเคียวโกะให้แซงขึ้นมาครับหมายเลข102ครับบอกว่าเคียวโกะขึ้นไปเลยแจ็คกี้นะแจ็คกี้ปล่อยให้ นะครับเอาแล้วครับตอนนี้หมายเลข57นะเป็นของมิสเตอร์ชู อันดับ1กับอันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบ
อันนี้อันดับ 4กับอันดับ 5
4ใช่ครับ4กับ5 เป็น
เคียนูกับแอนตัน
ใช่ครับเขาแบ่งเป็นคู่แล้วครับคุณผู้ชมแบ่งเป็นคู่แล้ว
อันนี้103ดันแคนกับมิคาเอลก็ถูกคู่ครับผมโอ้โห
โจเซอร์วิสโจเซอร์วิสนครชัยศรี
คู่นี้นี่ก็เจอกันในเอดูแลนและมิคาเอลมา
เอ้ยเบคเอล โอ้โห EG
โอเคอันนี้เครื่องเดิมครับผมเซ็ตช่วงล่างเดียว
โอ้โห ช่วงล่างมีชัยไปกว่าครึ่งครับสายเลี้ยวต้องอย่างนี้แล้วฮะช่วงล่างดีๆนะฮะเซตดีๆนะครับขับให้เข้านะ เลี้ยวง่ายผมบอกเลย นะครับ ผมพากไม่ทันแล้วเนี่ย
64 64ของไทย
อ้าวจอดซะแล้วมิสเตอร์ NG
ไวมิงเลมอน
ไวมิง ตาเลมอนตาเลมอนจอดไปแล้ว เอ๊ใครจอดไปเราก็ไม่ต้องพากครับ เอาขอดูหน่อยดิมีอะไรหมายเลขอะไรอีก
NCAA คืออะไรครับผม
สวิตเชอร์สวิตเชอร์ขอตองห้าหน่อยสวิตเชอร์เดี๋ยวผมบอกให้ ดูคุณอาร์ตหน่อย
คุณอาร์ตคือคนไหนครับ
ตองห้าคุณอาร์ตนะคุณ
25โอเค
อาร์ตรณไทยอ่ะคุณอาร์ต กับแก๊งพี่เอ็กอ่ะ
อ๋อแก๊งพีเอ็กมา
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ให้ฮะเดี๋ยวเขาหาให้ฮะเพราะรถเขาเยอะมากจริงๆฮะ
นี่มาแล้วโอ้โห
นี่ เป็นไงล่ะสั่งได้ตองห้าตองห้านี่ ธนากิจพานิชตระกูล
กิจพานิชตระกูล
นี่ คุณอาร์ตนั่นเองฮะขอคุณอาร์ตเปลี่ยนชื่อเหรอ นี่ครับมากับตองห้าครับคุณสาครับคุณสากรีดนี่ครับกรีดคุณสาทำอะไรอยู่ครับคุณอาร์ตออกแล้วกรีดครับ ช่วยกันกรีดครับโอ้โหดารามาครับกรีดนี่ครับโอ้โห นี่ฮะนี่ฮะ เขาเรียกว่าเปิดทีมมาปีนี้เนี่ยเพื่อมาลงการแข่งขันนี้เลยนะกับสามท่านมั้งครับผมจำไม่ผิดมีพี่เอ็กซ์อยู่ด้วย นะครับเมื่อกี้ตาโจอี้กาน่าเนี่ยไปปล่อยยุงไว้ในรถ นั่นแหละเสร็จแล้วก็ปล่อย นี่ครับ
อาคาซาเซมอ
เอากระตางเสกมาโอ้ยเหนื่อย
เจเว
เอามานี่มากู้หลังดีกว่านี่ช้างน้อยช้างน้อย
ชัยมงคลช้างน้อยกับหมายเลข24ครับผม 24
นี่จาก
มีนาพิโย
ใช่พี่โย
เอาครับผมพิโยซังตอนนี้ย้ายมาอยู่กับจูนไบออฟครับผม
นี่ เอานี่ครับพี่เอกส่งเข้าประกวดครับพี่เอก
โอ้โห
นี่
และนี่อันลิม
แล้วมีอันริมด้วยนี่124นี่แก๊งเดียวกับ
1 2 ชัยมงคล
ล้างรถเงินล้าน
และเอา
โมเทคกาลาด
รถใหม่ด้วย ลำนี้
นี่ครับโมเทคกาลาดโมเทคกาลาดเจ้าดิวดูแลอยู่โมเทคกาลาด124ครับแล้วเจอ33ครับโอ้โหนี่ครับอุตรดิตถ์ครับคนอุตรดิตถ์ครับเอาละครับตอนนี้จะไปเสิร์ฟให้กับแดนดีอธินุชัยอะโอ้โหอุตรดิตถ์แซงครับเดี๋ยวเอาหลงกันแด
เอาครับผม บอย มีดีสโต
บอยบอกว่าเดี๋ยวพี่นาพิโย มากินหลงลับแลกันก่อนเร็ว
มีนาวิโอไอเจริกาบัน
พี่นาพิโยกินทุเรียนไหม Do you know ทุเรียน
มีนาวิโอบอกจะกินโอมากาเสะแต่
อ้าวมาแล้วครับไม่ยอมครับโอ้โหภาพตัดเลยครับเปลี่ยนแล้วภาพไม่ทัน
กำลังจะแซงเลยภาพตัด
โอ้ภาพไม่ทันเลย เอาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ดีกว่าครับหมายเลข62ครับ ลูทิว จาก NCAA ฮะ ตอนนี้จะถามว่าใครนำแล้วผมงงไปหมดแล้ว ตรงนี้ครับนี่ซึ่งต้องบอกว่ารถทั้งหมดเนี่ย35 คันนะครับ เขาเรียกว่าเกะกะเลสซิ่งฮะ มาครับผู้นำผมอยู่นี่โอ้โหผู้นำมาแล้วโอ้โห
โอ้ ไต่ภพเกิดช่องครับผม
เอาแล้วครับตอนนี้ผู้อันดับ1อันดับ2ครับสนุกทีเดียวครับตอนนี้ไตรภพเกิดช่องครับหนีไปฮะและตอนนี้หนีห่าวตามมาฮะกับเควินไวนะครับ
และโอ้โหทั้งคู่ติดกันเพราะรถช้าผม
อ้าวโห เอาแล้วครับ ตอนนี้ครับไตรภพต้องเจอการบ้านแล้วครับโอ้โหไตรภพโดนกดดันครับ
และเควินเว่ยเขาเป็นใครครับเนี่ยและขับคันนี้ได้อยู่ในอันดับที่2ถือว่าเวลาดีเลยทีเดียว
โอ้โห อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับภาพตัดมาตรงนี้เดี๋ยวขอแสงคุณอาร์ตก่อนคุณอาร์ตหลบไปก่อนครับไม่ต้องกรีดครับไม่ต้องกรีด มาแล้วครับโอ้โห
เอาแล้วครับให้ไต่ผมเกิดช่องผมจะเกิดแล้วเกิดวันนี้
มา ไปแล้วครับพี่ไตรภพผมไปก่อนแล้วก็ไม่สนใจใครแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โหหมายเลข101ครับโอ้โหเควินเปิดอย่างนี้ครับคุณอาร์ตก็ตกใจลั่นหลบหนีให้เลยทีเดียวโอ้โหดุดันจริงๆฮะ
แทบจะเอาพวงมาลัยให้เขาเลยนะครับ
หักให้น่ากลัวเลยทีเดียว ดูครับเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟฮัตสากันหมดแล้วครับแซงกันไปเองแล้วกันนะครับ
โอ้โหสองรอบสุดท้าย
โอ้โหนี่ผมบอกแล้วครับการแข่งขันนี้ นี่เปิดสนามนะ โอ้โหรถเยอะจริงๆ
เนี่ยครับการเรียนรู้สู่อะคาเดมี่ครับผม มาช่วยขนาดนี้
นี่โรงเรียนเรียนกันแบบนี้เหรอเนี่ย
เนี่ย
แหมนักเรียนรู้สึกจะโหเยอะจริงๆครับ
เรียกว่าสายนัว
ต้องบอกว่าไตรภพครับถึงรถจะเยอะนะครับแต่ไตรภพวิ่ง1 นาที 13นะครับไม่ธรรมดานะครับ
แล้วคุณคิดดูถ้ารถโล่งจะขนาดไหนครับผม
นั่นเลยดิ แล้วเควินก็1 นาที 13กันครับคุณผู้ชมครับ
นั่นนะครับผมว่าฝีไม้ลายมือคู่นี้ไม่ธรรมดากันทั้งคู่นะครับผม
ทันตกรครับอันดับ3ก็1 นาที 13คุณผู้ชม
โอ้โห
เอาแล้วสิครับเพราะฉะนั้นตัวแปรทั้งหลายทั้งแหล่ก็คือเกะกะเลสซิ่งนี่แหละครับ final lap แล้วคุณผู้ชม final lap แล้ว รณชัยสู้โวยเขาบอกนี่ครับรณชัยอยู่นี่ครับรณชัยมาแล้ว
ไป
โอ้โหรณชัยครับคุณธนากิจโอ้โหรณชัยสู้โวย
นี่คือคุณอาร์ตใช่ไหมครับผม
นี่อันดับ3อันดับ3ธนกรกำภูนายุทธยา
โอเค
โอเคไล่ละผมเริ่มรู้แล้วช้างน้อยขึ้นมา
ชัยมงคล
ชัยมงคล
อันนี้120เกียร์ดู
นี่ เกียนู แล้วก็ตามไปด้วยมา มิเกล
มิคาเอลโอเค
ไปทำให้หมดนะ เยอะเหลือเกิน เอาคุณผู้ชมครับมาดูอันดับหนึ่งครับตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาใดๆแต่มันห่วงตรงที่ S1 กับ S2 เนี่ยถ้าไปเจอรถช้านี่มีปัญหาแน่เพราะว่าเควินมาเร็วมากนะครับ S2 แล้วครับคุณผู้ชมครับกองเชียร์ไตรภพจ้ะ กองเชียร์ไตรภพครับเตรียมกรี๊ดครับเตรียมกรี๊ดสิครับกองเชียร์ไตรภพอุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอาแล้วครับเควินมาแล้วครับ กองเชียร์ไตรภพอยู่ไหนครับกับเควินครับ หนีไปกับหนีห่าวครับ
อันนี้เควินของจริงครับผมไม่ได้ชื่อเควินอะไรเควินครับผม
เอ้ยเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับ
ไตรภพเกิดช่องครับผม
สุดยอดนะ
โอ้
TTT RPM โอ้โห ผมบอกครับพี่เป๊กดูอยู่นี่พี่เป๊กลุ้นแน่นอนนะ จบไปแล้วฮะ2 คันยังไม่หมดครับคันที่3กำลังจะจบครับ
เพิ่งจบไป2 คันนะพี่
ช่างเบิร์ดชลบุรีช่างเบิร์ดชลบุรี200 200ธันกรกับภูมิณอยุธยาครับ คุณผู้ชมครับจบแล้วครับจบคันที่3ครับจบคันที่3ครับ เย่ เรียบร้อยฮะ คันที่4คันที่4มายังไม่มายังไม่มาแอนตันต้องเป็นแอนตันเน่แอนตันแอนตันคันที่4แล้วคันที่5เป็นเน่ฮะ คีนู เรียบร้อยฮะตามนี้ฮะยินดีกับนักแข่งทุกท่านที่หลงรอดมาได้นะครับ รักษาชีวิตคุณเป็น survivor รถเยอะจริงๆ พากันไม่ทันเลยทีเดียวสวิตช์จนสวิตช์งงกันเลยทีเดียว ยินดีด้วยนะครับกับไตรภพเกิดช่องนะครับ Best time 1 นาที 13.143 ครับ อันดับ 2 เป็นของเควินครับ อันดับ 3 เป็นของธนกรนะครับ อันดับ 4 เป็นของแอนตันนะครับ อันดับ 5 เป็นของสพลนะครับหรือคีโนนั่นเองนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวรุ่นหน้าครับ F2 F4 F5 มันอีกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปชมไฮไลท์ครับ แล้วฟังบทสัมภาษณ์กับฟาอีทครับ
ทุกคนทุกชนชาติเข้าสู่สนามสูงสุดและแข่งแล้วพุ่งขึ้นไป เพราะว่าทางความฝันมันไม่มีแพ้